สนับสนุนโดยกองทุนการออมแห่งชาติ คุณออม รัฐช่วยออม คุณได้บำนาญ ศูนย์สอง ศูนย์สี่เก้า เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์
สวัสดีครับต้อนรับท่านเข้าสู่รายการร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า กับผมพิพัฒน์วิทยาปัญญานนท์นะครับมาเจอกันเช่นเคยครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับผ่านทางช่อง เก้า MCOT HD หมายเลข สามสิบ นะครับแล้วก็ชมสดกันได้ผ่านทาง MCOT ดอท เน็ต และผ่านทางเพจสำนักข่าวไทยนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาถึงรูปแบบของรายการรวมถึงครับทักทายเข้ามากันได้เช่นกันนะครับที่ Facebook สำนักข่าวไทยนั่นเองนะครับวันนี้ครับเราจะมาชวนทุกท่านคุยกันนะครับเมื่อกี้เกริ่นเอาไว้ว่าจะมีโอกาสในการต่อสายคุยคุณหมอกันด้วยนะครับเดี๋ยวเตรียมคุยกันได้นะครับเผื่อว่ามีหลายๆคนมีคำถามอยากที่จะรู้เกี่ยวกับการรักษาผู้ป่วยปัจจัยในการที่ทำให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับรวมถึงครับเชิญชวนครับในการส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาทักทายกันนะครับเช่นช่วงนี้มีการผ่อนปลนมาตรการภาครัฐกันแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างไปตัดผมกันหรือยังครับหรือวันนี้วันวิสาขบูชาตั้งใจทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง เอส เอ็ม เอส ส่งเข้ามาคุยกันที่หมายเลข สี่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับและก็ก่อนอื่นขอเริ่มต้นรายการด้วยการเชิญชวนทุกท่านร่วมในการบริจาคครับกับบมจ.สมทร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า ผ่านเลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า ครับเงินทุกบาททุกสตางค์ท่านมีค่านะครับจะร่วมสมทบทุนเพื่อส่งต่อครับผ่านทางธนาคารกรุงไทยนะครับส่งต่อข้อมูลย้ายผ่านมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และมูลนิธิสภาการพยาบาลนะครับหรือว่าอีกหนึ่งช่องทางครับในการร่วมบริจาคกับเลขที่บัญชีนี้นะครับด้วย คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับเดี๋ยวเราจะจัดการขึ้น คิว อาร์ Code อยู่ซึ่งขึ้นมาแล้วในตอนนี้นะครับเพียงแค่คุณสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอก็สามารถที่จะกดร่วมในการบริจาคได้ง่ายๆเลยล่ะครับเอาล่ะตอนนี้ครับไม่เป็นการเสียเวลาครับเราจะไปคุยกับคุณหมอผู้เป็นผู้เผชิญหน้าหรือที่เรียกง่ายๆคือเป็นทีมแพทย์แถวหน้ารับมือและรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า จากโรงพยาบาลศิริราชครับรองศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิพัฒน์เจียรกุลครับหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรคครับภาควิชาอายุรศาสตร์ตอนนี้คุณหมออยู่ในสายกับเรากันแล้วด้วยสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับคุณโอม
คุณหมอสวัสดีครับนี่เลยครับขออนุญาตใช้โปรแกรมคุยกับคุณหมอเลยนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ก่อนอื่นถามก่อนครับคุณหมอเป็นไงบ้างครับสบายดีครับคุณหมอ
ก็ช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าจำนวนผู้ป่วยใหม่เนี่ยลดลงทั่วประเทศแล้วก็รวมทั้งในกรุงเทพแล้วก็ที่ศิริราชด้วยนั่นก็ทางทีมแพทย์และทีมพยาบาลที่เราจัดไว้สำหรับดูแลไข้โควิดก็ได้
ครับ ครับ อืม ครับ
พักผ่อนมากขึ้นหน่อยครับ
ครับเรียกได้ว่าได้กลับบ้านกันแล้วใช่ไหมคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับ
ก่อนหน้านี้ขออนุญาตครับทีมงานตาม
นี่ก็คือกลุ่มคนที่
Facebook คุณหมออยู่มีทั้งภาพซักพงซักผ้าไม่ได้กลับบ้าน
ครับ
อ่ะคุณหมอครับก่อนอื่นเลยช่วงนี้อาจจะฟังดูเหมือนเรารีแลกซ์สบายๆแต่ในการคุยกันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ด้วยเหมือนกันช่วงนี้คนไข้ที่ศิริราชโควิด
ครับ
สิบเก้า พอบอกจำนวนได้ไหมครับ
ครับก็จาก ต้นเดือนมีนาจนถึงปลายเดือนเมษาเนี่ยเรามีผู้ป่วยที่เป็นผู้ใหญ่ทั้งหมดหนึ่งร้อยกับหกคนนะครับตอนนี้เหลืออยู่สองคนนะฮะจนถึงวันนี้วันที่หกพฤษภาเนี่ยเหลืออยู่สองคน
ครับ ครับผม สองท่าน ครับผม
เอ่อยิงพ้นขีดอันตรายเรียบร้อยแล้วครับแต่เนื่องจากว่าเอ่อเป็นผู้สูงอายุ
ครับ
ก็ต้องอาศัยการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกายก่อนที่เราจะให้กลับไปบ้านแล้วก็ใช้ชีวิต ที่ใกล้เคียงเดิมของเขาครับ
ครับผมคุณหมอครับในหนึ่งร้อยหกรายที่ทางศิริราชรับมาทำการรักษาแล้วก็ดูแลให้ร่างกายดีขึ้นจนหายคือตรวจจนเจอว่าไม่มีเชื้อถึงจะปล่อยกลับบ้าน
ครับ
ตรงนี้เนี่ย
เอ่อ
มีความหนักเบาของเคสมากน้อยแค่ไหนคุณหมอครับ
ครับเดี๋ยวก่อนอื่นตรงตรงเกณฑ์การให้ผู้ป่วยกลับบ้านเนี่ยไม่จำเป็นต้องตรวจเชื้อไม่พบนะครับเราใช้ว่าเอ่อดูแลจะกันจนลักษณะอาการต่างๆเนี่ยปลอดภัยเพราะว่าเนื่องจากว่าในบางรายเนี่ยการตรวจเชื้อมันอาจจะอยู่ได้นานแต่เชื้อนั้นอาจจะเป็นเชื้อที่
ครับ ครับผม ครับ
เอ่อไม่สามารถติดต่อไปคนอื่นได้ครับคือคล้ายๆกับเป็นเศษซากเชื้อที่เราตรวจพบนั้นเรากลัวจะสับสนในประเด็นเรื่องของว่าต้องรอให้ตรวจไม่เจอเชื้อก่อนค่อยกลับบ้านนะ
อืม ครับ อืม ครับ
นั้นเราจะใช้ข้อบ่งชี้ทางการแพทย์ว่าปลอดภัยเพียงพอสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ไม่ต้องพึ่งออกซิเจนไม่ต้องพึ่งยาเยอะเลยนะครับ
ครับ ครับผม
นี่ในในคำถามที่อมถามว่าในคนไข้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกคนเนี่ย
ครับ
เราจัดเป็นกลุ่มที่ อาการน้อยนะครับจนถึงบางรายก็แทบจะไม่มีอาการก็คือมีคนในบ้านเป็นมีคนใกล้ชิดเป็นแล้วเราตามเราตรวจพบพอตรวจพบปุ๊บเราก็จะเชิญมา
อาการน้อยอาการหนัก ครับ
ให้มาอยู่โรงพยาบาลเพื่อลดการแพร่กระจายเชื้ออันนี้มีประมาณสัก
ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็นกลุ่มที่อาการน้อยจนถึงแทบจะไม่ค่อยมีอาการ
ม ครับผม
ส่วนที่เป็นอาการปานกลางก็หมายถึงว่าต้องต้องให้ยา อาจจะต้องให้ออกซิเจนให้น้ำเกลือ
ครับ
มีการติดตาม ดูแล ใกล้ชิดหน่อยว่าเผื่อโรคมันจะรุนแรงหรือเปล่าอันนี้เราพบประมาณสัก
อืม
สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับ แล้วก็ที่เป็นต้องดูแลใกล้ชิดเป็นพิเศษต้องเข้าไปอยู่ในโซนที่เราเรียกว่าเป็น ไอ ซี ยู โควิดเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสิบคน
อันนี้เป็นตัวเลขคร่าวๆที่เราเราวิเคราะห์ย้อนหลังจากคนไข้หนึ่งร้อยหกคน
ครับ ครับ ครับผมคุณหมอครับคำว่าอาการหนักที่ต้องเข้ารับการดูแลแบบเฉพาะเลยอย่างเช่นการใช้เครื่องช่วยหายใจหรือเปล่าครับคุณหมอครับ
สิบคนครับ ครับ
ก็คือต้องรับการดูแลแบบใกล้ชิดเลย
ใช่ครับก็ อาการหนักเนี่ยทีนี้ก็จะมีสองประเภทแต่แต่ในล็อตแรกของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นประเภทที่มีปัญหาการหายใจหายใจลำบาก
ครับ อืม
ปอดเป็นฝ้าเยอะ
ครับ
ก็คือต้องใช้การช่วยหายใจทีนี้ถ้าหนักเลยว่าช่วยหายใจธรรมดาไม่ไหวเนี่ยก็จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจใส่เครื่องหายใจนั่นเราเรา
อืม
ใส่ไปสี่รายนะครับ
ครับผม
ส่วนอีกหกรายเนี่ยเราสามารถใช้ปัจจุบันเรามีวิธีการให้ออกซิเจนอัตราไหลขนาดสูง
ครับ
มีเครื่องช่วยหายใจชนิด ครอบหน้ากากไม่ต้องใส่ท่อเหมือนกับที่เราเคยคุ้นเคยกันอีกหกรายก็คือเรียกว่าจวนเจียนจวนเจียนจะใส่ท่อแต่ไม่ต้องใส่ท่อนะ ครับ
อืมครับผม
แต่ทั้งหมดเนี่ยรักษาอยู่ใน ไอ ซี ยู โควิดโดยเฉพาะครับ
ครับผมซึ่งอย่างที่คุณหมอบอกไว้ทำให้เราสบายใจไปแล้วนะครับว่าในกรณีที่ทำการรักษาคุณหมอก็จะเป็นการเขาเรียกว่ามีคำวินิจฉัยออกมาว่าอาการแบบนี้นะครับอาการดีขึ้นแล้วสามารถกลับไปกักตัวที่บ้านได้อาการไหนที่ยังไม่สามารถที่จะให้กลับบ้านได้นะครับเราก็สบายใจกันได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แต่ส่วนหนึ่งที่หลายๆคนกังวลครับคุณหมอครับโดยเฉพาะผมเองก็ยังกังวลเลยนะฮะหลายๆคนพูดกันว่าโควิด สิบเก้า เป็นแล้วมีโอกาสตาย มี
ครับ
ผู้ป่วยที่ผ่านการ รักษาที่ศิริราชแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วต้องถามก่อนนะครับผมมักได้ยินข่าวที่ว่า
ครับ
จะเป็นผู้สูงอายุหรือมีโรคประจำตัวซึ่งมีความเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตอันนี้คุณหมอเล่าให้ฟังนิดนึงฮะ
ครับ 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 ครับก็เราก็มาเปรียบเทียบดูว่าในกลุ่ม
ครับ
คนไข้ที่มีอาการรุนแรงเนี่ยมีลักษณะ อะไรเพื่อเปรียบเทียบกับกลุ่มที่อาการไม่รุนแรงนะครับก็อันที่หนึ่งก็คือปัจจัยด้านอายุนะครับผู้สูงอายุ
ครับ อือฮึ
เอ่อเราตัดกันที่อายุเกินหกสิบปีขึ้นไปนะก็จะพบ
หกสิบปีขึ้นไปนะครับ
เยอะหน่อย
อืม
เยอะหน่อยในกลุ่มที่เป็นอาการรุนแรงสิบรายของเรานะครับ
ก็คือเสี่ยงมีอาการรุนแรงมาก
อันที่สองครับ
ครับ
ครับสองก็คือก็คงไปด้วยกันกับอายุก็คือมีโรคเรื้อรังบางอย่างอยู่ที่พบส่วนใหญ่ก็จะเป็นเบาหวานและความดันซึ่งมันอาจจะเป็นปัจจัยทางด้านอายุพออายุเยอะก็มีโอกาสเป็นเบาหวานความดันเยอะอยู่แล้วนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็อันที่สามเราก็พบว่ามีคนที่มีโรคหัวใจนะฮะเรื้อรังอยู่เดิมโรคตับเรื้อรังอยู่เดิมเราพบสองรายที่ทำให้มีอาการรุนแรงนั้นนั่นเป็นปัจจัย
ครับ
เอ่ออีกอันหนึ่งที่เราสนใจก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะเราพบว่าใน
ครับ
คนไข้ที่อาการหนักทั้งสิบคนเนี่ยสามคนมีประวัติที่ยังสูบบุหรี่อยู่หรือเอ่อ
อืม
เพิ่งเลิกมาไม่นาน
ครับผม
ก็คือพบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในฝั่งที่ไม่รุนแรงเนี่ยเราพบการสูบบุหรี่อยู่ประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งเท่ากับประชากรทั่วไป ก็ดูเหมือนว่าการสูบบุหรี่อาจจะเป็นปัจจัยเสี่ยงอันหนึ่งที่ทำให้โรครุนแรงได้ง่ายแต่จำนวนข้อมูลมันยังไม่เยอะพอที่จะสรุปได้ขนาดนั้นนะครับแต่พอเห็น
ครับผม ครับผม
เห็นแนวโน้มว่าการสูบบุหรี่อาจจะเป็นปัจจัยเสริมอันหนึ่งที่ถ้าป่วยด้วยโควิดแล้วอาจจะรุนแรงปอดอักเสบรุนแรงได้กว่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่นั่นเป็นปัจจัยที่เราพบ
ครับ
ทีนี้ถามว่า ทำไมบางคนรุนแรงบางคนไม่รุนแรง
อืม อืม
ถ้าตัดปัจจัยพวกนั้นไปอันนี้เรายังตอบไม่ได้ฮะจะเป็นลักษณะทาง
ครับผม
พันธุกรรมของแต่ละคน
อืมก็ต้องดูเคส
อาจจะเป็น
by เคส
ลักษณะความแตกต่างของเชื้อใช่ครับใช่
ครับอืมครับ
อันนี้ก็คงต้องรอข้อมูลรวมๆกันทั่วประเทศ
ครับ
นี่ก็โชคดีว่าที่ศิริราชเนี่ยในผู้ป่วยหนักของเราทั้งสิบรายเนี่ย โรคพื้นฐานเนี่ยมีอยู่แค่สองรายอย่างที่บอกเป็นโรคหัวใจคนหนึ่งเป็นตับแข็งคนหนึ่ง
ครับ ครับผม
แล้วก็คนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยมาหาเราเร็วก็คือภายในเวลาเฉลี่ยประมาณห้าวัน
ครับผม
แล้วก็
ซึ่งยังคง
วินิจฉัยได้เร็ว แล้วก็ให้ยารักษาได้เร็วนะก็เลยทำให้เรายังไม่มีตัวเลขผู้เสียชีวิตที่ศิริราชนะในผู้ป่วยหนัก
แล้วก็ทำการรักษาได้เร็วด้วย ครับผม ครับ
ทั้งสิบรายของเรานั้นเนี่ยก็รอดได้หมดนะครับ
อื
แต่ถ้าเป็นตัวเลขของทั้งประเทศเนี่ยก็
ม
จากจำนวนผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ยก็จะเสียชีวิตประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นผู้ป่วยหนักตัวเลขทั้งประเทศเนี่ยจะเสียชีวิตประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
ครับผม
สี่คนเสียชีวิตหนึ่งคน
ครับคำถามต่อมาครับคุณหมอครับ ผู้ป่วยหลายๆรายนะครับที่หายจากโรงพยาบาลรวมถึงที่คุณหมอวินิจฉัยแล้วว่าสามารถกลับบ้านได้ ทางทีมแพทย์เองต้องมีการ follow up หรือว่าติดตามผู้ป่วยเหล่านี้ด้วยไหมครับ
ครับเเดิมเนี่ยเราไม่ได้มีแผนที่จะนัดติดตามเพราะว่าหนึ่งก็จะสร้างความลำบากกับคนไข้นะครับแล้วก็สองตอนนี้ทางโรงพยาบาลเองก็มีนโยบายที่จะพยายามลด
ครับ
ผู้ป่วยที่ไม่จำเป็น
อืม
ที่จะเข้ามานะแต่แต่เมื่อสำหรับคนไข้หนักของเราสิบรายเนี่ย
ครับ
เราก็ได้ติดตามไป เฉพาะเอาที่วิกฤตจริงๆเนี่ยมีหกรายอีกสี่รายเนี่ยก็ตอนออกจากโรงพยาบาลก็ค่อนข้างดี
ครับผมซึ่งส่วน
เท่าที่เราติดตามในสี่รายก็ หกรายนะฮะที่เราติดตามในคนไข้ที่เข้า
ครับ
ไอ ซี ยู แล้วก็ใส่ท่อช่วยใจสี่คนอีกสองคนก็เรียกว่าจวนเจียนมากๆก็พบว่าทั้งทั้งหกรายเนี่ยฟื้นตัวได้ดีทีเดียวนะครับเรียกว่า
อืม ครับ ครับผม
สภาพร่างกายเขาเนี่ยกลับคืนมาเท่าที่เราให้เขาให้เป็นเปอร์เซ็นต์เทียบกับเขาก่อนเขาป่วยเนี่ยก็อยู่ระหว่าง
อืม
เจ็ดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ก็คืออันนี้ผ่านไปแล้วประมาณ สามถึงหก อาทิตย์แล้วนะฮะก็คือหมายถึงว่าบางคนก็กลับไปสามอาทิตย์แล้วบางคนก็กลับไปหกอาทิตย์
ครับผม ซึ่งก็หมายความว่าผู้ป่วยที่เป็นโควิด
นั้น
สิบเก้า เนี่ยมันเราไม่สามารถกำหนดได้เลยว่าต้องใช้เวลารักษาอาทิตย์หนึ่งหาย สองอาทิตย์หนึ่งหาย เพราะบางคนอาจจะเกินเดือนก็ได้ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับมีนานที่สุดของเราเนี่ยเกือบเดือนหนึ่งอะ
อืม
ก็คืออันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโรคพื้นฐานของเขาแล้วก็ความรุนแรงของโรคแต่ก็ทั้งหมดเวลาหายก็หายค่อนข้างดีทีเดียวครับ
ครับ อ๋อ งั้น ครับผมหายค่อนข้างดีหมายความว่าที่เขาบอกว่าเจ้าไวรัสตัวนี้มันกินปอด ก็แปลว่ามัน
ครับ
มันก็กินไม่เท่ากันนะคุณหมอ
ใช่ครับใช่ครับก็คืออาจจะบางคนเอ็กซเรย์จะเหลืออยู่ฝ้าเล็กๆน้อยๆแต่เราวัดจาก
บางคนอาจจะไม่เป็นอะไรเลย ครับครับ
สมรรถภาพการใช้ปอดของเขาก็คือการหายใจไม่ต้องใช้ออกซิเจนเขาเดินเข้าห้องน้ำไม่เหนื่อยไม่หอบแล้วก็พอกลับไปบ้านเขาค่อยๆเริ่ม
อืม ครับผม อืม
ออกกำลังได้มีบางคนเอากลับไปวิ่งได้นะวิ่งได้ตามปกติทั้งที่เมื่อสี่อาทิตย์ก่อนยังวิกฤตพงาบพงาบจวนเจียนจะต้องใส่ท่อแล้วตอนนี้
ครับ <laughs>
เริ่มวิ่งออกกำลังกายได้แล้วหลายคนก็บางคนก็สามารถไป
มา
ช่วยทำทำไร่ ยกของอะไรเงี้ยนะครับ
คือกลับไปใช้ชีวิตประจำวันได้เหมือนปกติเลย
แต่ส่วนใหญ่จะจะเป็น ทั้งระบบการหายใจนี่ดีฮะแต่ก็จะมีพวก
ครับครับ
ฟังก์ชันของแขนขาอะไรเนี่ยยังไม่เต็มร้อยเพราะส่วนใหญ่พวกนี้
อืม
เวลาร่างกายเราไม่ได้ใช้กล้ามเนื้ออวัยวะอะไรนานๆมันจะมันจะมันจะไม่กลับมา
เป็นเวลานาน ครับ
มาที่เร็วนะต้องใช้เวลา
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องใช้เวลานิดนึง
สี่ถึงหกสัปดาห์หรืออาจจะนานกว่านั้นนะครับ
ครับผมคุณหมอครับจากเดิมคือมีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า เข้าไปรับการรักษาตั้งแต่มีนาถึงเมษาหนึ่งร้อยหกคนปัจจุบันเหลืออยู่สองคน
ครับ ครับ
อันเนี้ยทำให้พวกผมประชาชนทั้งหลายเรายิ้มได้หรือยังครับหรือว่าต้องเตรียมรับมือกับระลอกสองคุณหมอแนะนำหน่อย
ครับก็ก็คงยิ้มได้ในแง่ที่ว่าเราเอ่อโลกเนี้ยมันถ้าเราร่วมมือกันจริงจังทำกันเต็มที่เนี่ยเราสามารถควบคุมให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้นี่เราก็
ครับ อืม
เอ่อ แต่ยังไงก็ตามเราไม่สามารถที่จะอยู่ในสภาพที่ ต้องกระเบียดกระเสียนอยู่กับบ้านออกไปทำอะไรไม่ได้เลยเฉพาะคนที่อาจจะมีปัญหาเรื่องรายได้หรือสภาพที่อยู่แออัดใช่ไหมเราทนมาสองเดือนก็คงต้องถึงเวลาที่เราต้องผ่อนคลายเพื่อให้มันชีวิตดำเนินต่อไปได้นี่ก็
ครับ ครับผม อืม ครับ ครับ
นี่พอเรารู้แล้วว่าแนวทางที่จะควบคุมมันให้มัน ค่อยๆเป็นค่อยๆไปให้ถ้าคนไข้ถ้าคนป่วยก็ป่วยแล้วรีบมาหาแพทย์แพทย์รีบรักษา
อืมฮึ ครับ
มียามีการวินิจฉัยที่ทำได้เร็วเนี่ยผลการรักษามันดีนั้น
ได้ครับ
ผมก็เชื่อว่าในใน step ต่อไปเนี่ย มันจะเรียกว่าระลอกสองเอ่อยังยังไงมันต้องมีนะมันต้องมีผู้ป่วยหลังจากที่เราเปิดให้มีการ
ครับ
เอ่อ
อาจจะมีการเปิดเมืองหรือว่าการเปิดให้ต่างประเทศมีการเดินทางกันด้วยงั้นผมถามแบบบ้านๆเลยครับคุณหมอครับสุดท้ายแล้วครับคือเนี่ยที่เราฟังกันตั้งแต่ต้นรายการมาศิริราชรับมือหนึ่งร้อยหกคนในช่วงสองเดือนที่ผ่านมาเรารับมืออยู่
ออกมานอกบ้านได้บ้างอะไรเนี่ย ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
สมมุติว่าถ้าเราไม่ป้องกันตัวเองกลายเป็นคนติดจำนวนมากเช่นสมมุติเล่นๆนะคุณหมอ
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งพัน รายเข้าไปหาคุณหมอที่ศิริราชเลย
ครับ
ไหวไหมครับ
ครับ ไม่ไหวครับ
ไม่ไหวนะ
ก็เราคำนวณแล้วว่าทุกๆหนึ่งร้อยถ้าตัวเลขที่ศิริราชให้ดูเมื่อกี้ประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมก็คือถ้ามีผู้ป่วยใหม่ร้อยคนเนี่ยอาจจะมี
ครับครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการดูแลเป็นพิเศษ
อืม ครับ
นั้นเนี่ยเราก็คำนวณแล้วว่าทั้งประเทศไทย
อืม
จำนวนเตียงโควิด ไอ ซี ยู เนี่ย
ครับ
ในกรุงเทพมีประมาณสักสองร้อยห้าสิบเตียง
ครับ
ในต่างจังหวัดรวมๆกันเนี่ยอีกสองร้อยห้าสิบเตียงก็คือห้าร้อยเตียงนั้นเรารับคนไข้หนัก
อืม
สะสมเนี่ยได้ห้าร้อยคนนั้นถ้าคนไข้หนักห้าร้อยคนก็หมายถึงว่าจำนวน คนป่วยทั้งหมดเนี่ยก็จะยอดจะอยู่ประมาณ ห้าพันถึง หนึ่งหมื่น
ครับผม
คน
เพราะฉะนั้นแล้ว
ใช่ไหมเพราะว่าห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะป่วยหนักนั้น
พอ
ถ้าจำนวนรวมหรือจำนวนคนไข้หนักเนี่ยมันมันเกินสักครึ่งหนึ่งที่เรา
ครับ
ตั้งเป้าไว้เนี่ยมันก็ต้องเริ่มตึงมือละนั้นเราก็จะต้องส่งข้อมูลไปให้ฝ่ายความมั่นคงแล้วว่าเอมาตรการผ่อนคลายเนี่ยมันอาจจะต้องเข้มงวดขึ้นนิดนึงอะไรเงี้ยฮะก็คงปรับขึ้นปรับลงไปเรื่อยๆฮะยังไม่มี
อืม ครับ ครับผม อ่ะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องช่วยกันนะคุณหมอ
ยังไม่มีตัวเลขแน่นอน
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเรายังสบายใจทีเดียวไม่ได้สบายใจขึ้นแต่ก็อย่าถึงกับการตก
จะต้องช่วยกัน ครับ
ปล่อยตัวเต็มที่อะไรเงี้ยครับ
ไม่ได้นะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะครับถ้ามีโอกาสต้องขออนุญาตในการคุยผ่านวิดีโอคอลนี้เช่นกันนะครับคุณหมอครับถ้าไงอย่างนี้ใช้เวลาพักสักครู่หนึ่งนะฮะแล้วก็อย่าลืมครับฝากความหวังทุกคนด้วยที่คุณหมอด้วยนะครับขอบคุณครับคุณหมอครับ
ไม่ได้ครับ ยินดีครับ
ขอบคุณครับนั่นก็คือรองศาสตราจารย์นายแพทย์นะครับนิธิพัฒน์เจียรกุลนะครับหัวหน้าสาขาวิชาโรคระบบการหายใจและวัณโรคนะครับภาควิชาอายุรศาสตร์จากแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนั่นเองนะครับมาช่วงนี้ครับยังคงไปกันที่คุณรัตยาเรืองขจรเมื่อวานนี้พาไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราจะพาไปดูเบื้องหลังเพราะว่าที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเขาเปิดไลฟ์สดให้คุณได้เที่ยวชมชีวิตสัตว์แบบที่คุณอยู่บ้านก็ชมได้ไปดูเบื้องหลังกันเลยครับ
ตามติดกับรัตยาวันนี้นะคะ เรายังคงอยู่กันที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจังหวัดชลบุรีค่ะ แม้ว่าช่วงนี้สวนสัตว์จะปิดให้บริการชั่วคราวนะคะ แต่ว่าเรายังสามารถติดตามภารกิจชีวิตประจำวันของสัตว์ที่เราชื่นชอบได้ผ่านทางเพจ Facebook Live ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะ อย่างที่ทราบกันนะคะว่าในช่วงนี้เป็นที่นิยมมากโดยเฉพาะเด็กๆจะเปิดดูกันทุกวันเลย เดี๋ยววันนี้จะพามาบุกดูเบื้องหลังการถ่ายทำค่ะ และเราก็ยังอยู่กับผอสวนสัตว์เขาเขียวคนเดิมนะคะ แล้วก็ทราบมาว่าผอเนี่ยเป็นคนริเริ่มที่มาของโครงการนี้ด้วยค่ะผอทำไมถึงอยากให้มีการไลฟ์สด สัตว์เหล่านี้ไปที่แฟนเพจคะ
คือจุดเริ่มต้นของรายการ Zoo to Home ในเพจ Facebook Live ของสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ย
ค่ะ เออ
เกิดจากเรามีเพจอยู่แล้วนะฮะมีคนติดตามอยู่ในนั้นแสนกว่าคน
ค่ะ อืม
แล้วทุกครั้งเนี่ยใน inbox จะถามว่าสวนสัตว์เปิดเมื่อไหร่
อ๋อ
คิดถึงจังเลย อยากมาหามาไม่ได้
ค่ะ มีทีมงานใครบ้างคะที่ออกไปออกกองประจำวันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เรียกกองถ่ายเลยละกันจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นกองฮะก็มีน้องคนหนึ่ง
เป็นคนถือกล้องเป็นกล้องมือถือนี่แหละใช่ไหมคะ
ช่วยถือกล้องให้ ถือกล้องให้ เป็นมือถือเนี่ยครับแล้วก็
แล้วก็ใส่ออสโม
แต่ถือที่จับอันนึง
ที่จับ
นะวิธีการทำก็คือเปิดรายการเสร็จผมก็จะมายืนอธิบายเข้ารายการเสร็จ
อืม บ๊ายบาย
แล้วเราก็ไปยืนอธิบายความรู้หลังกล้อง
อ๋อ
นะหลังจากนั้นน้องก็จะไปจับภาพสัตว์ตามที่เรื่องราวที่เราพูด
อืม
ซึ่ง เราให้ดูไม่ใช่ดูชีวิตสัตว์อย่างเดียวเราให้ดูชีวิตประจำวันด้วย
อืม
วันนั้นเป็นวันเสาร์
ค่ะ
ช้างก็ต้องเดินออกกำลังกายตอนเช้าแล้วก็ควานช้างพาช้างเดินออกกำลังกายแล้วก็เอา
อ๋อ
Facebook Live เลยว่าไปดูช้างออกกำลังกายกัน
ค่ะ
นี้สอง กิจกรรมนะครับที่ระหว่างเราปิดสวนสัตว์เองเราก็มี
จากวันแรกก็จนมาถึงจนวันนี้
ครับ
ยังมีมาเรื่อยๆทุกวัน
ยี่สิบห้าตอนแล้วครับตัวลักษณะของ Facebook Live Zoo to Home เนี่ย
ค่ะ
มันมันไม่ได้มีรูปแบบอะไรที่ลงชัดเจนมากแต่เราก็พยายามกำหนดเพื่อให้คนติดตามเนี่ยเข้าใจนะ
ค่ะ อืม
โดยปกติเราจะประมาณบ่ายสามโมงถามว่าทำไมต้องเป็นบ่ายสามโมงสัตว์จะเริ่มเป็นช่วงเวลากินอาหารช่วงบ่าย
อืม ตอนนี้รายการฮิตมากขึ้นแล้วแหละอาจจะต้องให้มีพี่ๆ
ครับ
keeper อาจจะผลักดันให้มาช่วยเปลี่ยน หน้าที่อาจจะช่วยในการดำเนินรายการให้ได้ด้วยไหมคะในอนาคตต่อไปอ๋อ
มีแล้วครับตอนนี้เราฝึกน้องๆมา สองสาม คนแล้ว
อ๋อ
พยายามให้เขา เขาเข้ามานำรายการแล้วในอนาคตเนี่ยพี่เลี้ยงนั่นแหละจะเป็นคนที่จะมาบอกว่า วันนี้มาพบกับพี่เลี้ยงคนนี้มารู้จัก
อ๋อ
น้องๆที่เขาเลี้ยงสัตว์ที่เขาเลี้ยงตัวนี้น่ารักแบบไหนครับ
ค่ะ อืมแล้วส่วนใหญ่กลุ่มที่ดูเรานี่เป็นกลุ่มไหนคะเป็นเฉพาะเด็กหรือเปล่า
ดูทั้งครอบครัว
อ๋อพ่อแม่เปิดให้ลูกดู
คือ คือเราจะสังเกตว่าใน inbox เราจะเขียนว่ามาดูเร็วไปเรียกลูกมา บางคนบอกว่า เพลินมากเลยเปิดให้ลูกดูจนลูกหลับคาจอเลย เราเราถือว่าเป็นเป็นเรื่องที่ดีนะฮะอย่างน้อยเขาเด็กเขาได้เรียนรู้ชีวิตสัตว์
ค่ะอืม อืม
บางคนก็จะชมว่า ได้เห็นใกล้กว่าที่ไปดูเองอีก
ที่ยอดวิวดูเยอะ
สัตว์ ที่ฮิตมากที่สุดก็มี สามอย่างไล่ๆกันมาเลย มีเจ้าฮิปโปโปเตมัส
อ่า
นะทั้งแม่มะลิทั้งหมูตุ๋นนะคนชอบมาก
คนชอบมาก
ดูกันเป็นหมื่นๆครั้ง
อืม
นะ ยีราฟสองตัวคือบิลลาเดนกับตาหวานคนก็ดูเยอะ
ตาหวาน ค่ะ
ส่วนอีกชนิดหนึ่งก็คือองุ่นกับเมลอนซึ่งเป็นลูกเสือโคร่ง
ลูกเสือ
นะส่วนรายที่สี่เนี่ยอันดับสี่ใกล้เคียงกันเลยซึ่งบางคนไม่รู้จักแต่บางคน เห็นแล้วน่ารักดีคือ meerkat ไม่น่าเชื่อว่า
ค่ะ
meerkat ขึ้นมาเป็นอันดับสี่
อ๋อคนอยากดูแมคแคท
นะครับ
แล้วอย่างนี้ตัว keeper เองต้องคอย enjoy เขายังไงไหมคะ <laughs> เพราะว่าช่วงนี้มันไม่มีคนอ่ะอ๋อ
ก็บางทีอากาศร้อนๆนะครับเราก็จะเปิดน้ำฉีดน้ำให้เขาผ่อนคลาย
อ๋อ ค่ะ ก็ช่วยได้
ใช่ครับ
แต่ทีนี้พอมีภารกิจไลฟ์เพิ่มขึ้นตัวของ keeper เองเดี๋ยวอีกหน่อยอาจจะต้องมีหน้าที่ที่เพิ่มขึ้นตรงนี้เรามีต้องมีการปรับตัวยังไงบ้างไหมคะอาจจะต้องมาช่วยในการไลฟ์สดให้ผู้ชมทางบ้านได้ดูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ จะเป็นการจัดเตรียมอาหารมาด้านหน้าครับเพื่อให้ให้พวกผออะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ค่ะ
ได้ สะดวกขึ้น
นอกจากเพจ เฟซบุ๊ก สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะที่จะไลฟ์ภารกิจติดตามชีวิตสัตว์ต่างๆที่เราชื่นชอบภายในสวนสัตว์ให้เราได้ชมกันแล้วหากใครอยากติดตามความน่ารักนะคะของเจ้าเหล่าฮิปโปรุ่นเด็กนะคะเขาก็มีเปิดเพจแยกออกมาเลยนะคะพิมพ์ว่าคามู and the Gang นะคะที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวจัดทำแยกขึ้นมาเพื่อให้คุณผู้ชมได้ติดตามความน่ารักแบบจุใจกันไปเลยในช่วงนี้นะคะเราก็อาจจะต้องติดตามชีวิตสัตว์ที่เราชื่นชอบผ่านทางออนไลน์กันไปก่อนนะคะหากว่าสถานการณ์คลี่คลายลงเมื่อไหร่นะคะเราก็จะได้กลับมาชื่นชมสัตว์ได้ใกล้ชิดเหมือนเดิมอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับคุณรัตยาเรืองขจรนะครับจริงๆแล้วเมื่อวานนี้ผมติดตามชมอยู่ที่บ้านนะครับดูสกู๊ปของทางรายการร่วมใจคนไทยสู้ภัยโควิด สิบเก้า นี่บอกเลยว่ายิ้มเลยนะครับเพราะว่าทราบมาว่าแม่มะลิมีเพื่อนอยู่ด้วยถึงแม้วัยต่างกันก็ตามนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันว่าใครอยากให้ลูกๆนะครับหรือว่าเป็นเหมือนกับปิกนิกในบ้านนะครับดูผ่านทาง Facebook Live ลอง search เข้าไปที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับเข้าไปที่ Facebook คุณแล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีแบบไลฟ์ด้วยมีไปแชร์คลิปวิดีโอของคุณรัตยาเรืองขจรของเมื่อวานนี้ด้วยนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวอัปเดตกันได้แล้วเข้าไปดูกันได้เลยนะครับอ้าวมาดูบรรยากาศวันวิสาขบูชาในปีนี้บอกเลยว่ามันไม่เหมือนปีอื่นนะครับเพราะว่าหลายๆคนติดตามผ่านช่องทางเว็บไซต์ เวียนเทียนออนไลน์ ดอท คอม นะครับที่จะสร้างอวตารให้เราเข้าไปเวียนเทียนกันไม่พอครับครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับที่วัดบวรนิเวศวิหารครับมีการจัดกิจกรรมวันวิสาขบูชาผ่านสื่อออนไลน์มีการไลฟ์นะครับการสวดมนต์ทำวัดตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็แล้วนะครับ สิบเก้านาฬิกาจนกระทั่งตลอดทั้งวันนี้จนถึงช่วงค่ำวันนี้นะครับก็จะมีการถ่ายทอดสดกันด้วยก็เข้าไปติดตามผ่านทาง Facebook Live ของวัดบวรนิเวศวิหารได้เช่นกันนะครับที่ทางฉะเชิงเทรานะครับที่วัดโสธรวรารามวรวิหารก็มีประชาชนจำนวนมากนะครับที่เข้าไปสักการะหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าทางวัดเองก็ต้องขอความร่วมมือในการวัดไข้แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ในการล้างมือพร้อมกับเว้นระยะห่างแต่ละบุคคลกันด้วยนะครับที่หนองคายก็เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่าจะมีการงดจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรและก็งดการเวียนเทียนตามวัดต่างๆนะครับแต่ก็มีชาวพุทธออกมาทำบุญตักบาตรตามเส้นทางต่างๆตามหมู่บ้านแล้วก็ชุมชนแต่ก็ยังมีการเว้นระยะห่างดูสิครับนี่มารอตักบาตรข้าวเหนียวกันนะฮะ <laughs> ก็เว้นระยะห่างนะครับแล้วก็แน่นอนครับได้บุญเช่นกันนะครับ มากันที่ข่าวต่อมานะครับอีกหนึ่งก้าวเล็กๆของมนุษยชาติครับกับการสร้างวัคซีนต้นแบบครับและก็เริ่มต้นในการทดลองนะครับกับทางเขาเรียกว่าหนูทดลองเรียบร้อยแล้วนะครับนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ครับอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เปิดเผยนะครับถึงความก้าวหน้าในการพัฒนาวัคซีนโควิด สิบเก้า ว่าล่าสุดนะครับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้พัฒนาวัคซีนต้นแบบและทดลองในสัตว์ทดลองครับโดยต้นแบบนี้จะทดลองในตัวหนูทดลองและนำเลือดนะครับของหนูมาตรวจผลการทดสอบพบว่าหนูที่ได้รับการฉีดวัคซีนมีแอนติบอดีหรือเรียกง่ายๆว่าภูมิคุ้มกันค่อนข้างดีครับเป็นที่น่าพอใจถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับความสำเร็จก้าวแรกเล็กๆที่เกิดขึ้นแล้วก็เชื่อมั่นว่าพวกเราคนไทยจะสามารถพัฒนาวัคซีนได้สำเร็จในเร็ววันนี้นะครับ มากันที่เมืองจีนกันบ้างดีกว่านะครับ หลายๆคนบอกว่าช่วงนี้เนี่ยโควิด สิบเก้า มาจัดงานแต่งงานไม่ได้ ลองฟังให้ดีครับ อาจจะเป็นอีกหนึ่งไอเดียในการทำธุรกิจของคุณก็ได้ครับ เปิดงานแต่งงานออนไลน์ครับ <laughs> มีการจัดงานออนไลน์เล็กๆ เฉพาะในพื้นที่เล็กๆนะฮะ แล้วก็มีญาติพี่น้องมาจำนวนน้อยมาก ส่วนที่เหลือล่ะครับ ก็ให้ไลฟ์เข้ามาครับ เป็น live streaming นะครับ เชิญชวนเพื่อนครอบครัวคนสนิทครับ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เป็นภาพบรรยากาศความประทับใจ แหม แต่ว่าแต่งตัวก็จัดเต็มกันเหมือนกันนะเนี่ย ที่เมืองหังโจวครับ ประเทศจีนนะครับ สาธารณรัฐประชาชนจีนก็มีการจัดพิธีมงคลสมรสแบบจีนดั้งเดิมของคู่บ่าวสาวครับ แล้วก็มีการไลฟ์ยาวนานถึง สอง ชั่วโมงกว่าครับ แล้วก็มีแขกและชาวโซเชียลเข้ามาติดตามชมกัน บอกเลยว่าจำนวนเกิน ห้าแสน วิวนะครับ ซึ่งนี่อาจจะเป็นฟ้าหลังฝนของเขาเรียกว่าปกติใหม่หรือว่า New Normal ที่พวกเราต้องเจอกัน ใครที่ทำงานด้าน Event Organize ต่างๆ อาจจะมองเป็นไอเดียนะครับ ไปกันที่ปาเลสไตน์กันบ้างนะครับ ในช่วงนี้เนี่ยก็มีหลายไอเดียในการชวนคุณพ่อคุณแม่มาทำกิจกรรมต่างๆกัน อีกหนึ่งไอเดียก็คือผู้ปกครองท่านนี้ครับ มีอาชีพเป็นครูฝึกคาราเต้ครับ เปิดศูนย์ฝึกอบรมฝึกคาราเต้ให้กับเด็กๆและลูกๆ ห้า คน บนหลังคาบ้านในค่ายผู้ลี้ภัยลาฟานะครับก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ผมเชื่อว่าในช่วงนี้คุณพ่อคุณแม่หลายต่อหลายคนมองหากิจกรรมเพื่อลูกๆอยู่นั่นเองนะครับ รวมไปถึงการใช้ทักษะการวาดภาพก็น่าสนใจครับ เพราะว่าหญิงสาวคนนี้เธอก็วาดภาพให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของโควิด สิบเก้า และมีการแชร์ไปในโลกโซเชียล เช่นการสวมใส่หน้ากากอนามัยและถุงมือต่างๆ เพื่อตระหนักและการป้องกันตัวเองที่ถูกต้องนั่นเองนะครับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วจริงๆนะครับ พรุ่งนี้พบกันใหม่เวลาเดิม สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ขอบคุณด้วยกับกองทุนการออมแห่งชาติ วันนี้สวัสดีครับ